ถึงแล้วเมืองแพร่น่าอยู่ นี่ประตูสู่ล้านนา เมืองแพร่น่าอยู่ประตูสู่ล้านนานะคะ ที่เขียนไว้ข้างกำแพงซ้ายขวา เราก็ใกล้จะถึงบ้านบอสแล้ว 12 ชั่วโมงพอดี <laughs> ตี 5ถึง 5 โมงเย็นคุณผู้ชมปวดหลังมาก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  นี่เลี้ยวเข้าซอยบ้านบอสแล้วอุ๊ยถ่ายไม่ทัน อันนี้เป็นรั้วกำแพงบ้าน เมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูวันหลังอันนั้นบ้านบอส แล้วก็อันนี้เรากำลังจะไป บ้านหลังที่แม่อยู่ ท้ายทุ่งท้ายซอย เป็นบ้านนอกบรรยากาศแบบบ้านนอกเลย ชิลๆซึ่งแม่ส้มก็ชอบแบบนี้นะ โดยเฉพาะในครัวนี่ชอบมาก <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูนะคุณผู้ชม อันนี้วัดประจำหมู่บ้านเนาะชื่อวัดถิ่นนอกเนาะเดี๋ยวตอนเช้าแม่จะพาทุกคนมาทัวร์ บ้านถิ่นนะ อันนี้เขาเรียกว่าบ้านถิ่นนอกนะที่เรามา เป็นวิถียังเป็นวิถีชาวบ้านแบบว่าวิถีแบบธรรมชาติอ่ะโอเค ใกล้จะถึงแล้วเมื่อกี้แม่ก็ให้หลานโทรมาตามแล้ว นี่คนแก่ก็จะยังคงปั่นจักรยานกันแบบนี้นะคะ โอ้ยตาอายุเท่าไหร่แล้วนั่นน่ะแข็ง สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชม เช้าวันที่ 1 มกราคม 2565 ตอนนี้เราอยู่หลังบ้านบอสนะคะ นี่บรรยากาศ หลังบ้านบอส ก็เป็นบรรยากาศแบบ คือถ้ามาใช้ชีวิต slow life บ้านปลายนี่คือดีมากคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นแปลงผักนะคะ มาเก็บ ทำกับข้าวได้เลย เป็นพวกผักกาด ภาพวาดไหมคุณผู้ชมคือบรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีทุกปีนะคะ ที่แม่กลับมาบ้านบอสปีใหม่ก็เช้าวันที่ 1 แม่จะตื่นมาตรงนี้หลังบ้านนะคะ มาเสพบรรยากาศ แล้วก็ มาเดินชมแปลงผักแปลงข้าวโพด อันนี้ต้นหอม ต้นหอม ก็จะเป็นพวก พี่ๆบอสที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน แล้วก็ พวกญาติๆนะคะที่ ปลูกไว้ทำไว้ ผักกาด ผักกาดกวางตุ้ง ต้นหอมนะหลักๆ ตรงนั้นก็จะเป็นข้าวโพด แม่ชอบวิถีแบบนี้มากๆ อันนี้ฝั่งนี้เป็น เขาเรียกอะไร คลองห้วย ที่นี่เขาจะเรียกห้วยนะคะ ขอบห้วยก็มีต้น สัก อายุน่าจะหลายสิบปี นี่เราก็เดิน เก็บดอกไม้มาใส่แจกัน นี่บ้านพี่แอร์ โอ้แปลงนี้สวยจังเลย เขียวขจี นี่ดูศาลาพี่เขา พี่ข้างบ้านบอส โอ้วัยรุ่นไปไหนวัยรุ่น ไปซิ่งไหน เก็บผัก โอ้โห รถเก็บผัก โอ้โห ตาหมานี่ก็70กว่านะคะ น้องชายแม่ นี่แม่ หลง หลงหลงหลง แม่สิ สวัสดีคนดู <laughs> แม่ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว 82 ตาหมาน70กว่าเนาะ นั่งรถใหม่นะเนี่ยนี่ถอย <laughs> เอาเสื้อหนาวไหม ไม่เอา เอาอย่างนี้อุ่นกว่า <laughs> ใครหาหมวกมาให้เนี่ยฮะ เดี๋ยววันนี้จะเก็บใต้ถุนบ้านนะ เดี๋ยวจะเก็บบ้านด้านล่างให้ อันนี้บรรยากาศบ้านที่แม่อยู่กับ น้องชายแม่เมื่อกี้ตาหมาแล้วก็ พี่สาวแม่ ยายของนี่จะ90แล้วทุกคน นี่เดี๋ยวแม่จะเก็บ แต่อาจจะไม่ได้เก็บแบบของที่เขาต้องไปไร่ไปนาไปการเกษตรใหญ่ๆอะไรพวกนี้ไม่เก็บเนาะ เก็บแต่ ตรงนี้ที่แม่นอนกันกับยายของเนี่ยเมื่อวานก็ขน เฟอร์นิเจอร์น้องจุ่มน้องเอสที่ให้มากลับมาบ้านด้วยก็ ขอบคุณน้องจุ่มน้องเอสอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีประโยชน์ต่อ ยายของกับแม่มากใช้นอนเนาะโอเคเดี๋ยวแม่มาเก็บ เก็บเสร็จแล้วคุณผู้ชมก็ได้ประมาณนี้แหละ เพราะว่าพยายามให้ ยังคงแบบ มีทางเดิน ให้แม่ได้มีช่องทางให้แม่ได้ขับ รถ ได้นะ แล้วก็เอาตรงนี้ให้ยายของนอนดูทีวีตรงนู้น เปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้แม่ใหม่นะนี่ ง่ายๆยังคงวิถีเดิมๆนี่แม่กับบอสก็นอนในห้องนู้น พาไปดูครัวนะ นี่ครัวชนบทโดยแท้ทรูหม้อต้องดำ <laughs> ชอบมากแม่ชอบนะ บรรยากาศนี้แม่ส้มชอบ นี่เป็น ที่ทำกับข้าวยายของคลาสสิกมาก นี่ แล้วก็ยายของก็จะนั่งทำกับข้าวตรงนี้80กว่าแล้วพี่สาวแม่นะคะก็ดูแลกันไป นี่ หลังบ้าน แมว ตึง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 